สวัสดีค่ะ ยามเที่ยงอยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะแม่ดาก็ได้เปิดน้ำสปริงเกอร์ใส่ต้นไม้ดอกไม้ไว้นะคะ แล้วก็แม่ดาก็ไปมัดรั้วดอกเฟื่องฟ้าทางด้านนอกกับลุงพันธ์นะคะ เสร็จแล้วก็ว่าจะไปทำกับข้าวนะคะ แต่เปลี่ยนน้ำก่อนนะคะ ส่วนจำปาก็แอวแล้วแม่จ๋าหิวแล้วนะคะ เปลี่ยนน้ำก่อนนะคะ จ้า มีอะไร โอ้จ้าจ้าจ้านี่แม่ดาจะเปลี่ยนมาใส่มุมนี้นะคะ มุมนี้รู้สึกว่าหญ้ากรอบหมดแล้วนะคะ แม่ดาก็จะเอาสปริงเกอร์มาตั้งไว้นะคะเนาะตั้งเป็นจุดเป็นจุดเป็นมุมไปนะคะ เดี๋ยวเขาเรียกทำอะไรเนาะ ที่มัน หญ้ามันแห้ง เขาเรียกไปดูอะไร โอ้ยจำปาก็ แม่จ๋าหิวแล้วว่าไงจำปา ฮะว่าไงลูก ว่าไงหิว ฮะ เดี๋ยวแม่พากลับบ้านไปกินข้าวลูกปะ อุ้ย
เอาเนาะ
โอ้ย
มืดยังไม่ตื่นมืดยังไม่ตื่น
โอ้ย
นั่งพับเพียบย่างดีบุญอ่ะ
โอ้ย
น้องน้องดา
จ้า มาแล้วจ้า
หิวกระตามาใส่เอาเลย
โอ้ยมาแบบบอกว่ารอหน่อยรอหน่อย
น้องดา
จ้า
เบิดแล้ว
มาเอาเด้
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
อน้องชิด
บ่นมาได้ยินแล้ว
น้องชิดทำงาน ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝาก
ไว้เลยละ อ่า
เดี๋ยวฝากน้อง
มาจ้า
น้องดาด้านะคะ จากพี่กรองแก้วค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่กองแก้วขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้น้องปุ๊อ่าน้องปุ๊
ได้แล้วโอ
อืมมา
มา
้
มา
น้องปุ๊เดี๋ยวให้กับฝากน้องปุ๊ไปกับให้กับน้องชิดเลยนะคะจ้ะ
อืม
อืม มาทางพี่มาทางหลังก็ได้มาทางหลังก็ได้
โอ้ยก็มาน้ำหลังก็ได้แต่เบิ่งคนนังนะ
เอออันนี้ก็นี่น้องปุ๊กับน้องชิดนะนี่นะคะ
เอาละนั่งถ่ายอยู่ติ นะคะพี่กองแก้วนะคะสิมาได้นอนทาบ่เฮา
กรองแก้วเนาะ อ่ะน้องจิโก
น้องจิโก
เออ ได้ไปให้กับจิโกเลย
เออ
เปรี้ยวลุ้น
เออ
น้องโอ๊พี่อนุวัฒน์ค่ะ
เออ ลุ้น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  พี่อะไรนะ
ลุ้นลุ้นโอ้ยมีคนมีคนที่นี่
ไม่ คือคือน้องเปรี้ยวเนี่ย
นั่งทากันแล้วติ
เขาเขาได้ได้ตัวแทนไปแล้ว
หนูไม่ได้ว่าหนูนู่น
ไม่รู้แล้วอ๋อ
เขานั่งรอ
ไม่เดี๋ยว
โอ
ตรงนู้น
อัน้นี้เอสเอ็นเสียสละให้กับน้องสาวแล้วกันอ๋อไม่ใช่เพราะ
โอ้
อะ
ว่าเอสเอ็นมีมีของบริษัทให้แล้วหนึ่ง
โอ
หนึ่งหนึ่ง้โต๊ะอันนี้ก็มอบให้ภาษาแล้วกัน
อันนี้ไปตั้งไลฟ์สดนะได้
เอออ๋อภาษา
ตั้งไลฟ์สดได้
ต้องตั้ง
จ้า
ภาษา
ไลฟ์สดนะ
ค่ะ
นอนรอในที่สุดก็ได้เนาะ
ได้ ไม่ไอเราเห็นเปรี้ยวลุ้นลุ้นอะไรเราก็ลุ้นนึกว่าลุ้นตัวเอง
ลุ้นภาษาเนี่ยนั่งรอตั้งนานไม่เห็นอ่านชื่อ
ภาษาดูสิหมอนเปียกไหมนอนรอน่ะเปียกไหม
เปียก ไอ
หนูก็ได้แล้วได้สมัยนี้แล้ว
อันนี้ก็เหลือ อันนี้ลุงพันธุ์อยู่สิเลย
อยู่ทางด้าน
แอดแอน
อ่ะอัน
นอก
นะคะ
นี้ฝากให้ลุงพันธุ์นะลุงพันธุ์ไปกับป้าด้าแล้วกัน
อ๋อไม่ให้เขามารับด้วยตัวเองเหรอคะลุง
ลุงพันธุ์อยู่
กับ
พันธุ์
เบา
ไหนลุงพันธุ์
ดาด้า
มืด
อยู่สิเลย
อยู่ด้านนอก
เอออ่ะไม่เป็นไรฝากดาด้าไป
จ้ามา
มีรูปองค์ปู่ด้วย
ก็จะมีน้องมืดจ่าเอ็ม
สวยงามสวยงาม
เสือแล้วก็พี่อนวัฒน์นะคะยังเหลือสี่เล่มเนาะ
อันนี้ก็ขอบคุณนะคะคุณกองแก้วนะคะรับแทนลุงพันธุ์เด้อแทนบ้านนอกเด้อนะคะนี่ของดาดาก็โอ้ยมาพร้อมนี่
สวยสวยปฏิทินนะคะปฏิทิน นี่ดิ
เดี๋ยวจะมีเสื้อมาอีก
อุ้ยมีเสื้ออีกเหรอ
ของ YouTube
โอ
นะคะ ที่ผ่านพี่แสงจันทร์
้ โอ
นะคะ เพราะว่าชุดเราสั่งชุดแรกแต่ว่าเรายอมเสียสละให้กับ
้ ค่ะ
เอฟ ซี ก่อน
อ๋อค่ะ
นะคะ เราจะได้รอบนี้
ค่ะ
นะคะ
เสื้อมาถึงน่าจะประมาณวันนี้ค่ะ
โอ้
เว้ยโอ้โหดีใจ
ได้เฮ
จะมาเที่ยงก่อนจะมานานก็ไม่
้ ได้อีกแล้ว
มีกำลังใจทำงานอีกแล้ว
อันนี้คงจะยัดกระเป๋าไม่ได้กระเป๋าใหญ่
ไป
เจอกระเป๋าค่ะ
อย่างน้อยก็
ค่ะสำหรับคลิปนี้
ไปเติมพลังก่อน
นะคะขอบคุณ
นะ
ปฏิทินสวยมากๆนะคะเอฟซี
ในที่สุดก็ได้แล้วนะคะทุกคน
สวยสวยสวยค่ะ
ในที่สุดป้าดาป้าสาก็ได้เพราะว่าเห็นแก่
ปฏิทินสวยนะคะก็ เอฟ ซีท่านใดนะคะที่อยากได้นะคะ
ปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ
สามารถสั่งได้เลยนะคะสั่งได้เลยเนาะ
สวยมากเลยนะคะ
แอดมินก็คือได้
นี่นะคะเอฟซีเอฟ
ปฏิทินนะคะเก้าสิบเก้าบาท
ซีก็
ของแอดมิน
เท่านั้น
สามารถอันนี้อยู่กกอกนะคะ
ได้เป็นค่าขนม
อันนี้อยู่กกอกนะคะดั้งเดิมนะคะ
กับกับแม่และ
มาถึงเรา
เออนะคะ
ได้แล้ว
จะไป
ตอนที่อยู่
จ้ะ
อัปเดตนะคะทุกช่องนะคะ
กกอกนะคะเห็นไหมทิวทัศน์สวยมากเลยนะคะ
โอเคแล้ว
ก็สั่งได้นะคะเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ
คุณพี่กองแก้วนะคะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทีละแผ่นทีละแผ่นนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ
ก็คือปฏิทินนี่สวยมาก
สวยสวยสวย
มีคาถาองค์พ่อปู่ปริจิตรแล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าคาถาเอ่อประจำวันว่าวันไหนวันไหนด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะ นี่อันนี้ก็อยู่ที่กกอกนะคะ
สวยมาก
กกอกเต็มองค์เลยนะคะ อันนี้ นี่ อันนี้ อันนี้มาถึงจำปาดงแล้วนะคะนะคะก็
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณพี่กองแก้วมากเลยนะคะ
เอาเฮาพักกันได้สี่นาที
เป็นสีทองผ่องประกายเลยนะคะ
ก็ได้ทำการ
อันนี้
เอ่อจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มาถึงจำปาดงนะคะ
ไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปต่อ
เดี๋ยวดูอีกนะคะอันนี้อยู่ที่กกอกอยู่นะคะ
ไปต่อทีมช่างผม
เดี๋ยวเราก็จะเปิดไปอีกนะคะ
โอ้จังเราก็โอ้เที่ยงเลยตัวนี้เนาะ
โอ้ อันนี้มาถึง
ไปไปแจก
จำปาดงแล้วนะคะนี่มาถึงจำปาดงแล้วนะคะ
ไปแจกพี่โกไป
นี่
จะได้ไปต่อคลิปกัน
นี่สีทองนะคะสวยสว่างไสวเลยนะคะ
สวยสวยปฏิทินสวยมาก
สวยสวยสวย
ปีแรกเนาะที่ที่มีดอกไม้อยู่นะคะ
นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรเนาะนี่
สวย
อันนี้วันบวงสรวงเนาะ
เอฟซีวันบวงสรวงปีแรกปีแรก
โอ้
เอฟซี
ปีปีแรกนะคะนี่
เยอะมากเลย
โอ้ สวยสวยนะคะ
คน
อันนี้องค์บริวารนะคะ ประจำวันเกิดนะคะ เนาะ องค์บริวารประจำวันเกิดนะคะ มาดูทางนี้นะคะ โอ้บ่าวนุนะคะ มาตั้งแต่เช้านะคะ
ในร่วมกัน
กำลังเสริมนะคะ
ของคำว่ามันเป็นการเล่น
ทีมงานอะไรนะ
การเล่นมุมการเล่นนั่นเหรอ
มันตรงปะล่ะครับ
ซิดทีมงานยังทีมงานยังก่อซิด
บ่บอก
คอยจำชื่อบ่ได้แหละทีมงานยังก่อ
เอ้ยจะไปทางนั้นไว้
ก่อกวนการสร้างบ่
ที่ไหนอยู่ปุ่นนะมาทายทั้งที่ที่ที่ทายหน้าพระออกมา
มาทางบ้านใครอยู่
นี่นะคะก่อกวนการช่างนะคะบ่าวนุนะคะ น้องจิโกนะคะ บ่าว อันนี้ติด
อันนี้ได้ยินเรียกแล้วนี่ได้ยินแต่เสียงนี่
ติดฝ้า
คอยเป็นคนสั่งงานเนาะ
บอก
ถ้าคอยบ่สั่งมันสิพากันเฮ็ดหยังสองคน
มาแล้ว
เล่าเล่าบ่ได้ใส่แห้งเลยเราใส่แต่เสียง
ยิงน้องสองโตกับ
ไปหาว่าให้เราเราเมื่อยกูมูเลยหัน
แม่นบ่
ธรรมดาเดี๋ยวคนที่แบบ
เอาเอาเราใส่เสียงแล้วเมื่อยก็มูบ่
หน้าพระ ต้องนั่ง
เราบ่ได้เฮ็ดเวียกไหม
เราเราเมื่อยอยู่เลยอี ทางกูงานหัน
ต้องนั่งคุ้มนั่งหยังเด้
ส่งส่งรับส่งแล้วส่งด้วย
เออ
แต่ว่าของเราแห้ง
คนย่างจนพวกขาแตกหมดเลย
เออ คักแต่เนาะ
เมื่อยคอเมื่อยคอ
แห้งงานนักกว่าเขาแบบ
แม่ตั้งแต่คนนั่งเบิ้งนี่นั่งเบิ้งนั่งเล่งโอ้เมื่อเขาเขาก็เฮ็ดตามคำบอกไว้ขนาด
มันแต่มันเห็นอยู่บอกกันนี่แบบ
จ้า จ้า โอ้โหทางนี้นะคะ
เอาเอาหม้อไปเพิ่มแม่
ทางนี้จัดสวนดอกไม้นะคะโอ้จ้า
ดาดาปฏิทินให้เพิ่น
เอาให้ลุงพันธุ์แม่ด้า
นี่จ้าอยู่นี่จ้าลุงพันธุ์
โอ้ ไม่ถ้าดาด้ารับแล้วก็ถือว่าแล้วเลย
จากพี่กรองแก้วเด้อ
ลุงพันธุ์อยากได้อันไหนก็เลือก
ลุงพันธุ์
ฮะ
เอาเลยจ้า
บอกคือการบอก กินน้ำเย็นนี่นะเป็นแต่แซ่บแท้
เอาเลย
โอ้ขอบพระคุณโอ้ขอบคุณ
ตะกร้า
พี่กรองแก้ว
มากครับ
พี่กรองแก้ว
ขอบคุณ
โอ้ดอกไม้สวยจังเลย
จากทางคุณพี่กองแก้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมโอ้งามครับ
อืม
โอ้เคยเห็นแต่ในอันนั้นโอ้นี่ปฏิทินเรานี่มาตรฐาน
เออ
อ่ะได้ได้ได้จับกล้องให้พี่หน่อย
มา
จะให้ฟันหน่อย
จับจับจับถือ
จับกล้องให้พี่ฟันหน่อย
เออถือกล้องให้พี่พันหน่อยน้องล่า
เออเออ
ดาด้าคนสวย
อืม
New Happy New Year นะอุ้ยงามอะไรนะพี่น้องเลยปกติ
ปฏิทินนี้มีความพิเศษนะ
เออ
ปีนี้มีความพิเศษแบบตั้งโต๊ะ
กล้องคอยกระดา
สาธุสาธุอ่ามีคาถาบูชาองค์พ่อปู่ปริจิตรนคราชด้วย
จังจะจัง
เออ
เอองามเนาะนี่เนาะว่าตามตรงนะนี่
จะใส่รถเนาะ
จ้ะ
ปกติเขาเคยเห็นแต่อย่างอื่นนะนะ
มันมีขาวแล้วก็เลยไปวาง
เออ
แต่วันนี้เขามาเห็นของเขานี่โอ้ยนะครับปฏิทินสองห้าหกแปดนะครับ
นี่นะคะดอกไม้นะคะ จัด จัดประดับดอกไม้
calendar สองศูนย์สองห้า
จ้ะ
ย่อได้
จึ๊บขึ้นมาโอ้ยสวย
อืม
โอ้ยงามจริงๆเลย
อืม
เออโอ้มีโน้ตด้วย
จ้า
อ่ามีวันพระด้วยนะพี่น้องโอ้มีทุกอย่าง
มีวันพระมีอะไรด้วย
จ้ะ
มีวันเด็กด้วยนะเพื่อนวันที่สิบเอ็ดนะ
นะ วันเด็กด้วยเพื่อน
เออโอ้ยรุ่นเดียวกันกับไทยทั่วโลกเนาะ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี
เออ
เออได้เห็นได้
มาแล้วก็เราด้วย
ระลึกถึงในทุกวันโอ้มีบันไดแห่งความเจริญรุ่งเรือง
เอฟซีพี่กองแก้วเพิ่นสั่งให้เรา
อืม
บันไดแห่งความสำเร็จนี่ ก็เป็นวันอยู่ได้นี่
จ้ะ
อ่ะอันนี้พัด
เออบันไดแห่งความรักความศรัทธา
อันนี้พัดดอกมันไปที่เดิม
วันเสาร์กับวันพุธกลางคืนนี่บันไดแห่งเทพรักษาและโชคลาภนี่
อืม
เป็นวันเกิดของลุงพันธุ์คือวันเสาร์นี่สีม่วงนี่
ว่าเพื่อนเกิดวันเสาร์บ่เพื่อน
จ้า
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้
โอ้มี
เพื่อนได้
แนวแนวสุด
บาทมอบให้เป็นกำเลยบาทนี่
ขอมอบดอกไม
ไม้ในสวน
้ ในสวน
ผู้ใดเนาะเป็นผู้
ที่หอมหยดยวนสวนดู
นั่นที่จับไปโน่น
สวนชม
มีดอกทิวลิปทิวลิปด้วยนะนี่
ชวนชม
ดอกนี้ก็งามเลยนี่จะคือดอกกระเจียวเนาะ ผู้ใดเนาะตกแต่งอยู่ข้างหลังเนาะ
ล้างข้อมันอยู่อันไหนอยู่ในขี้ดิน
ก็ขอฝากในส่วนผลิตภัณฑ์ของมนต์อมมนต์ซับด้วยนะครับพี่น้องบอกว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มทีพีกาแฟทีพีแชมพูครีมกันแดดสบู่น้ำส้มครับ
เอามาลองมาดู
เป็นอะไร
เอามาล้างน้ำ
มีอย่าง
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ซันไล
สวัสดีค่ะ
เออ มันก็แห้งนี่เข้าเอาจุ่มแล้วนี่นะเนี่ย นะเอาเขย่าเขย่าน้ำนะ
แม่นบ่
ก็ไม่หลุดนะ
กาวกาวไม่รู้ เขากาว กระดาว
มันเป็นกาว
กาวยังกาวรู้
ถึกน้ำกะกระลุดเลยล่ะ
น้ำแล้วมันยังไม่รู้ กาว
ต้องไปพิมพ์เบิ่งว่าวิธีวิธี ทำความสะอาดดอกไม้ปลอม